สวัสดีครับมาเจอกับอาจารย์เจอรี่พยากรณ์นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำดวงวันที่ 22 นะครับ มกราคม 2569 จะเป็นขึ้น 4 ค่ำเดือน 3 ปีมะเส็ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะบอกว่าพอมันตกเข้าวันพฤหัสที่ 22 เกี่ยวกับเรื่องของ ดาวจันทร์จะอยู่ในภพ เขาเรียกว่าเข้าในราศีมีนธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นบอกก่อนว่านะครับวันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆต้องบอกว่าไปสบายๆทางด้านโหราศาสตร์นะครับใช้ว่าโหราศาสตร์ จะมีคนเข้ามา คุยติดต่อจะมีคนเข้ามา แบบ เข้ามาเฉยๆแต่ต้องฟังก่อนนะครับว่าไอ้เฉยๆของมันอ่ะบางครั้งนะครับต้องบอกก่อนว่าบางครั้งเราอาจจะไม่รู้เลยว่าวันนั้นคนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ย จะเป็นมิตรหรือศัตรู เพราะเราจะตั้งมั่นแล้วเราเหมือนเรายินดีให้เขาเข้ามาคุยแล้วเราก็เปิดโอเพนตลอดเวลาแต่เราไม่รู้จุดประสงค์ของคนที่จะเข้ามาคุยเลยว่าจุดประสงค์ของคนคนนั้นนะครับจะเข้ามาในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังความที่เราอาจจะไม่ได้คิด หรือความที่เราไว้ใจใครสักคนหนึ่งต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะดูคนไม่ออกหรือบางครั้งเราอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะว่าความที่เรา ไม่ได้ระมัดระวังตัวหรือบางทีเราความใกล้ชิดหรือความที่ เราไม่คิดอ่ะแต่ว่า ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรบางทีเราเอาคำพูดของเราไป refer อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นหรือเอาแนวคิดของเรา ไปต่อยอดเขาก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าคนที่เข้ามาหาเราหรือคุยกับเราเนี่ย จะเข้ามาด้วยรูปแบบไหน นะครับ อ่ะมาเริ่มที่12ราศี 12 ราศีเนี่ยเริ่มที่ราศีเมษนะครับราศีเมษของอาจารย์เนี่ยตกในเรือนวินาศนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แย่นะต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่ แต่ วินาศของอาจารย์เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บตัว การเก็บตัวของอาจารย์ก็คือว่า รู้แหละว่าช่วงราศีเมษเนี่ยช่วงนี้การงานดีการงานพุ่งทุกอย่างโอเค แต่ว่าพอมันเก็บตัวเงียบแปลว่าบางอย่างอะครับ ในการทำงานหรืองานของเราเนี่ย ไม่ควรที่จะเปิดเผย ให้คนที่ ไม่มีอาจารย์จะใช้คำว่าไม่มีประโยชน์ก็ได้นะไม่ต้องรู้อะไม่ต้องไปอธิบายไม่ต้องเสียเวลาไปอธิบายกับคนที่ไม่ได้มีผลน่ะเขาเรียกว่าหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ต้องอธิบาย เพราะการอธิบายไปมันไม่มีประโยชน์ อธิบายไปแล้วเขาจะรับรู้เหมือนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เหมาะกับการที่จะต้องวางแผนเก็บตัวหรือทำงานเบื้องหลังหรือทำอะไรที่เป็นในเรื่องความลับหรืออะไรที่มันไม่ต้องเปิดเผยมากอ่ะวันนี้มันจะเหมาะลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรือนวินาศตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปพาว present นะครับวันนี้ดีที่สุดต่อไปพฤษภนะครับอยู่ในเรือนลาภะถือลาภะถือว่าดีนะ ลาภะนี่ถือว่าดีนะตรงกับวันพฤหัสแปลว่าโชควิ่งเข้ามา ดวงนี้นะถ้าอาจารย์จะบอกว่ามีลาภลอยเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโชคเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอะไรเนี่ยก็ดีนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าคนใกล้ตัวหรืออะไรเงี้ยจะนำโชคมาให้ <coughs> หรืออาจารย์แนะนำว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดีนะเพราะมันเป็นเรือนลาภะถือว่าดีนะครับเป็นลาภลอยเนาะถือว่าดี จะเหมือนกับเพื่อนให้โชคหรือว่าคนใกล้ตัวจะให้โชคเงี้ยดีมากต่อไปราศีมิถุนนะครับมิถุนอยู่เรือนกัมมะ กัมมะของอาจารย์ก็คืองานเยอะมากมาย การติดต่อประสานงาน คือทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายว่า ราศีมิถุนน่ะ วันนี้เป็นวันที่งานเยอะ alert หรือมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับต่อไปในเรือราศีกรกฎเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะ สุภะนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จหรือการเดินทางไกลเพราะฉะนั้นตอบก่อนนะครับว่า ในเรือนนี้ชาวราศีกรกฎถ้ามีการเดินทางติดต่อประสานงานหรือการคุยโทรศัพท์การติดต่อคนนู้นคนนี้คนนั้นหรือติดต่อเรื่องงานดีหรือการติดต่อหรือการติดตามงานจะดีจะได้คำตอบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปคือชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยตกในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังของอาจารย์ก็คือเกี่ยวกับไม่ได้แย่นะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเรื่องภูมิแพ้เรื่องอากาศเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นโรคเก่าโรคที่ติดตามตัวเรามาหรือเป็นการรีเช็คหรือเป็นการอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องนั้นซะมากกว่านะครับต่อไปราศีกันเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิของอาจารย์ต้องบอกกันว่าเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เพราะฉะนั้นคนโสดก็จะมีเสน่ห์เข้ามาจะมันเหมือนกับคนที่มันมีชายมีแสงในตัววันนี้วันที่22มันจะมีเสน่ห์มีอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเป็นวันที่เหมือนกับคุยกับใครคนนั้นก็ชอบคนนั้นก็หลงอะไรประมาณนี้ถือว่าดีนะครับราศีกันนะ ต่อไปราศีตุลเนี่ยตกใน อยู่ในภพอรินะครับแปลว่าบางทีมันมีจะเรื่องจุกจิกวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ปัญหาเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องเคลียร์ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องนู้นเรื่องนี้ปัญหาจะวิ่งเข้ามาหาตัวตลอดเวลา ไม่เราไปแก้ปัญหาก็จะปัญหาวิ่งเข้ามาหาตัวเรานะครับบอกก่อนนะพิจิกเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะของอาจารย์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความคิดหรือไอเดียหรือการที่มอง เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องงานหรือความคิดเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เหมือนกับว่าถ้ามีไอเดียอะไรหรือการที่จะต้องคิดอะไร จัดการได้เลย ไม่มีอะไรยากนะครับราศีนี้คือง่ายมากคิดอะไรพูดอะไรทำอะไรคือทำเลยปรึกษาหาผู้ใหญ่ปรึกษาหรือปรึกษากับคนใกล้ตัวหรืออะไรเงี้ยถ้าอยากจะทำอะไรก็คิดคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับต่อไปธนูเนี่ยอยู่ในภพพันธุพันธุเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน แต่มันอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายเรื่องบ้านในการซ่อมบ้านในเรื่องของการคิดในเรื่องของปัญหาอะไรในบ้านหรือปัญหาที่เกิดมาจากบ้าน ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนนี้ภพพันธุ ราศีมังกรนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ อาจารย์ก็จะบอกว่าสหัชชะเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ราศีมังกรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อนหรือสังคมหรืออะไรที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามาแต่ว่ามันก็เป็นสังคมที่โอเคไงเพียงแต่ว่าการคบเพื่อนหรือการมีสังคมที่มันดีมันก็โอเคแต่ว่าถ้าสังคมแย่มันก็ toxic เอาเรื่องประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสังคมไหนก็ พอมันมีคนเยอะเยอะมากขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็ปัญหาจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของปัญหาอาจจะต้องคิดในพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคำพูดหรือปากคนนะจ๊ะนะครับ ต่อไปราศีกุมอยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระก็ของอาจารย์นี่ก็คือดีนะ วันนี้เป็นวันที่ <coughs> ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาถ้ามีเรื่องของอะไรดีๆเข้ามารับไว้ทั้งหมดถ้ามีเรื่องงานก็รับไว้ทั้งหมดถ้ามีเรื่องโปรเจกต์ใหม่แล้วมีเรื่องของอะไรใหม่ๆรับไว้ทั้งหมด จะดีมาก ง่าย ไปซื้อหวยด้วย นะ ต่อไปราศีมีนราศีสุดท้ายแล้วอยู่ในภพตนุก็คือตัวเองนั่นแหละ เอาเป็นว่าพอดาวจันทร์ทับเนี่ยมองถึงว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพอมันอยู่ในราศีมีนมันเข้าเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็อยู่ในวันพฤหัส เพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยว่าอะไรก็ตามนะครับเขาเรียกว่านิ่งๆไว้ละทุกอย่างมันจะโอเค การที่ แบ่งรับแบ่งสู้บางอย่างเอาไว้ก็จะดีเพราะฉะนั้นภาพรวมของมันคือดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นราศีมีนถือว่าไม่ได้แย่ถือว่าดีครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้อาจารย์ไปแล้วนะสวัสดีครับ